เราเป็นบริษัทไทยบริษัทแรกที่ปั้นบริษัทตั้งแต่เป็นกระดาษจนเข้าตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กได้
ว้าว
ถ้าพูดในแง่ของความเป็นคนนะครับ เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เรา build culture แบบ bottom up นะครับ ให้พนักงานเขาเข้าใจและย่อยมันเอง
เดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นสารคดีของบ้านปูครับ เรื่องนี้เราเล่าเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
พี่ว่าสารคดีนี้มันจะบอกอะไรในมิติของคนบ้านปูเยอะเลย คนที่บางทีเนี่ยเราอยู่ที่กรุงเทพเรามองไม่เห็นเขา ที่สำคัญคือบ้านปูไม่ใช่มีแต่คนไทย
โอเคครับ คุณวิทย์เรามาสั่งกาแฟกันไหมครับ
ได้เลยครับ ร้านนี้มีชื่อเสียงแถวจามจุรีสแควร์
ว้าว
พี่ขอเป็นพิคโคโลลาเต้ร้อนแล้วกันนะครับ
งั้นผมขอเป็น basic แล้วกันครับ ขอเป็นไอซ์อเมริกาโน่ ขอเป็นคั่วเข้มครับ
ผมขอเป็นคั่วกลางนะครับ เพราะว่าผิวสีเข้มแล้ว ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ตอนนี้บ้านปูเรามีเปิดร้านคาเฟ่ด้วยเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับทุกๆคนที่รู้จักบ้านปู แต่ว่า
ครับ
คาเฟ่เนี้ยไม่ใช่คาเฟ่ปกติ
ครับ
แต่เราเรียกว่าเป็น Net Zero Cafe ตั้งแต่กระบวนการ sourcing เม็ดนะครับผลิตเม็ดต่างๆ
ครับ
รวมถึงแก้วเนี่ยก็ทำจากวัสดุที่ย่อยสลายได้
อืม อืม
แล้วก็เครื่องชงกาแฟเนี่ยก็ทำมาจากไอ้เรื่องของแบบการใช้พลังงานสะอาด เพราะฉะนั้นจริงๆทุกแก้วที่น้องทานเนี่ยมีส่วนร่วมในการลดโลกร้อน
อืม ว้าว
นะครับแล้วก็ช่วยในการทำให้เกิด Net Zero ด้วย มันทำให้คนรู้สึกว่าการที่เราจะช่วยโลกมันใกล้ตัวกว่าที่คิด
ถ้าใครแบบว่าผ่านแถวหน้าจามจุรีสแควร์ก็แวะมาที่บ้านปู
ครับ
Next ได้แล้วมีคาเฟ่ตรงนี้ แต่ว่าเรื่องราวของบ้านปูยังมีอีกเยอะมาก เดี๋ยวเติ้ลขออนุญาตไปคุยกับพี่วิทย์ด้านในดีกว่า
ครับ ได้เลยครับ
ได้เลยครับไปกันครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่วิทย์ครับ วิทพล Head of HR จากบ้านปูครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ วันนี้ดีใจมากเลยครับ ได้คุยกับพี่วิทย์แล้วก็ชาวบ้านปูและอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วจุดกำเนิดของบ้านปูเรามาอย่างไรครับ
จริงๆขอบคุณมากนะครับที่ถามคำถามนี้เพราะว่าคนจะเข้าใจบ้านปูผิดเยอะบางคนเข้าใจว่าเป็นเหล่ากาชาดคือเวลาที่มันมีภัยพิบัติอย่างเงี้ยครับอย่างมีโควิดมีอะไรต่างๆเนี่ยบ้านปูก็จะอยู่กับประชาชนเสมอคนก็เลยเข้าใจเราผิดไปเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่ารูทจริงๆเนี่ยเราเป็นบริษัทวิศวกรรมด้านพลังงานแล้วก็เราก่อกำเนิดที่ภาคเหนือชื่อบ้านปูเนี่ยก็ไม่ใช่ชื่อบ้านคนนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
เป็นชื่อ location ที่เราตั้งเหมืองครั้งแรก
อ๋อโอ้ยผมเพิ่งรู้เลย
ครับ เมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมครับอะไรที่ทำให้ประเทศไทยแข่งขันได้ก็คือต้นทุนพลังงานที่ต่ำนะครับณตอนนั้นเนี่ยถ่านหินเนี่ยคือต้นทุนพลังงานที่ต่ำบ้านปูก็มีส่วนในการขับเคลื่อน growth ของประเทศ
ตลอด journey ทั้ง
ครับ
40 ปีครับ เรามี
ครับ
journey ที่เรา ทำแล้วรู้สึกว่า happy ตลอดระยะเวลาที่บ้านปูดำเนินกิจการมามีอะไรบ้างครับพี่วิทย์
จริงๆเรามี big change หลายอย่างนะครับ crisis อะไรที่มีชื่อเสียงเท่าที่น้องๆรุ่นอายุ 30 กว่าจะจำได้เนี่ยบ้านปูมันผ่านมาหมดเลย ตอน crisis ต้มยำกุ้งเนี่ยเราก็ Impact เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณชนินทำก็คือแกเรียกประชุมพนักงานว่าจะไปกันต่อไหมนะครับถ้าไปกันต่อถ้าเราไม่สำเร็จอันนี้จะเกิดขึ้น
อืม
ถ้าเราสำเร็จอะไรจะเป็นรางวัลของทุกคนนะครับแล้วก็ทุกๆ crisis นะครับบ้านปูจะสร้างเป็นโอกาสเสมอ
อืม
chapter แรกที่เราอยู่ในเมืองไทยครับ
ครับ
เนื่องด้วยประเทศไทยเป็นประเทศเล็กสักพักแหล่งถ่านหินมันก็จะหมดนะครับแล้วพอดีแหล่งถ่านหินใกล้จะหมดตอนมีต้มยำกุ้งพอดี
อืม
journey แรกที่ภูมิใจคือเราไปอินโดนีเซียแล้วก็กลายเป็นแบบแหล่งรายได้หลักของเราทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับ
ครับ
แล้วทำให้ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่การพัฒนาวิศวกรรมเหมืองถ่านหินเนี่ย
ครับ
มันเจริญก้าวหน้าหลังจากนั้น 2008 มี crisis Hamburger crisis เราก็ไปซื้อเหมืองที่ออสเตรเลียสามารถที่จะไปบริหาร operate เหมืองถ่านหินที่เป็นเหมืองใต้ดินได้นะครับแล้วก็ล่าสุดมันมีพวก crisis .com crisis อะไรพวกนี้ครับ10 ปีที่แล้วครับเราไป US ในฐานะอยากจะไปดูว่าเราผลิตแก๊สได้ไหมเพราะว่า crisis ตามมาครับคือ Paris Agreement
อืม
นะครับเขาบอกว่าคาร์บอนไม่เอาละเพราะฉะนั้นเราต้องหาแหล่งพลังงานที่มันสะอาดแล้วก็เราไป 10 ปีที่แล้วในฐานะผู้ตามนะครับเพราะว่าแน่นอนอเมริกาเนี่ยผลิตแก๊สมานาน
ครับ
10 ปีผ่านไปเราเป็นผู้ผลิตแก๊สอันดับหนึ่งของเท็กซัสทำมา 8 ปีนะครับเราเป็นผู้ผลิต
อืม
carbon capture ประชาชนครัวเรือนมากกว่า 50,000 ครัวเรือนใช้ไฟจากบริษัทไทยแล้วก็ล่าสุดเองนะครับเมื่อสักเดือนกว่าๆเราเป็นบริษัทไทยบริษัทแรกที่ปั้นบริษัทตั้งแต่เป็นกระดาษ
โอ้
จนเข้าตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กได้
ว้าว
ครับผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นความภูมิใจบ้านปูนะควรจะเป็นความภูมิใจของประเทศเราเวลามีวิกฤตเราก็บางวิกฤตเราก็ control ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
แต่สิ่งที่ทุกคนทำได้เสมอคือใช้ประโยชน์จากมันยังไงใช่ไหมครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเวลาทุกๆ crisis นะครับบ้านปูเลือกทางยากเสมอเวลาจะผ่าน crisis ก็คือเอาทุกคนไปด้วยกันนะครับซึ่งเป็นทางที่ยากนะครับทางที่ง่ายคือโอเคลดคน
อืม ใช่ครับ อืมอืมอืม
อันนั้นง่ายเดินตัวเบาต่อไปแต่เขาก็ไม่ทำหลายเรื่องมันก็จะบ่งชี้เรื่อง
อืม
mindset ทัศนคติหรือจิตวิญญาณเราพอสมควร
ครับ
คือ founder เรามี3ท่านนะครับคุณชลินคุณเมธีคุณองอาจเนี่ยเขาจะสอนพวกเราเสมอนะครับว่าให้คิดเสมอว่าเราเป็นบริษัทพลังงาน
ครับ อืม
ที่เวลาจะทำเหมืองเนี่ยต้องใช้ทั้งพื้นที่ทรัพยากร
ครับ
ของท้องถิ่นดังนั้นสิ่งที่เราควรจะคิดเนี่ยคือเวลาเราทำเหมืองเสร็จแล้วทำยังไงให้คืนพื้นที่คืนชุมชน
อืม
ให้มันดีกว่าเดิมแล้วก็ทำยังไงให้เราเนี่ยรู้สึกว่าดูแลคนรอบๆได้นะครับเพราะส่วนใหญ่เวลาเราไปทำเหมืองเนี่ย
อืม ครับคนรอบๆ
พนักงานก็มาจากรอบๆใช่ไหมครับแต่เวลาเหมืองมันปิดเนี่ยแล้วเขาจะทำอะไรเราเป็นแบบนี้ทุกประเทศเลยนะครับตอนเราไปทำเหมืองที่
อืม ครับ
ออสเตรเลียหรือว่าทำเหมืองที่อินโดนีเซียเราก็เป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
อันนี้ก็พี่คิดว่าถ้าพูดในแง่ของความเป็นคนนะครับเปรียบเทียบบริษัทกับคนเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเรารู้เสมอว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่างเสมอ
เดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นสารคดีของบ้านปูครับเรื่องนี้เราเล่าเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วทีมทำเรื่อง communication culture เนี่ยเขาทำให้ทุกคนรู้ครับว่าคนที่บางทีเนี่ยเราอยู่ที่กรุงเทพเรามองไม่เห็นเขา ชาวบ้านรอบเหมืองอินโดนีเซียที่มีน้ำจิตน้ำใจคนไทย expat ไกลบ้านไกลเมือง
ครับ
เลี้ยงข้าวอย่างเงี้ยเราก็เห็นใช่ไหมครับ
อืม อืม
เราเห็นคนที่ญี่ปุ่นนะครับเห็นอิโต้ซังที่ทุ่มเททำโปรเจกต์ที่ฟื้นฟูเมืองที่ได้รับ Impact จากสึนามินะครับเราเห็นคนออสเตรเลียที่
อืม อืม
ทำเหมืองด้วยนะครับแต่protect พื้นดินศักดิ์สิทธิ์ของอบอริจิน
อืม
เนี่ยพี่ว่าสารคดีเนี้ยมันจะบอกอะไรในมิติของคนบ้านปูเยอะเลยที่สำคัญคือบ้านปูไม่ใช่มีแต่คนไทยเนี่ยสารคดีนี้ก็จะเห็น
อืม อืม พอเราก้าวเข้าไปไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียUSA หรือว่าที่ไหนก็ตามแต่หรือออสเตรเลียครับ
ครับ
ตอนที่เราคิดจะก้าวไปครับเรามองเห็น opportunity อะไรบ้าง
จริงๆมีสองส่วนเลยครับ ส่วนแรกเนี่ยเราระลึกเสมอว่าเราเป็น somebody ในไทยใช่ไหมครับแต่เราอะ
อืม
nobody เสมอ
body อืม
คือเวลาเราจะไปอยู่ในที่ไหนๆครับ มันต้องมีคำตอบต่อคำถามที่ว่าทำไมเราต้องอยู่
อืม
เราต้องอยู่อย่างมีคุณค่ากับชุมชนนะครับอย่างตอนเราไปญี่ปุ่นเนี่ยครับ
ครับ อืม
มันมีช่วงหนึ่งที่สึนามิเข้าภูมิภาคโตโฮคุใช่ไหมครับ
อาครับ
บ้านปูไปก่อนเลย แล้วเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Smart City เป็นส่วนหนึ่งในการรื้อฟื้นชุมชน ญี่ปุ่นก็จะยอมรับบริษัทที่เป็น nobody จากไทย mindset ที่ 2 คือเราให้เกียรติ คน local นะครับ พี่ไม่มีทางเข้าใจคนมองโกเลียใช่ไหมครับ
อืมๆครับ
ก็ต้องให้ทีม HR มองโกเลียดูแลคนเข้าไป
อืม
แน่นอนเราอาจจะพูดภาษาอังกฤษได้ แต่เราไม่ได้เข้าใจคนอเมริกัน
อืม
ก็ต้องให้ทีมอเมริกันดูแลไป เรียกว่าเราให้เกียรติคน local เสมอนะครับ
อืม
ถ้าภาษาบ้านปูเราเรียกว่าเป็น respect diversity
อืม
หรือ empower local นะครับ
อืม
สองเรื่องนี้ผสมผสานกันนะครับมันจะเป็นสมการที่ทำให้เราเติบโตแล้วก็ยั่งยืนในแต่ละประเทศนะครับ
อืม
บ้านปูเนี่ยคนไทย 9%นะทั่วโลกเนี่ย
ทั่วโลก
9% เพราะฉะนั้น 91%คือ non ไทย โจทย์ของเราคือจริงๆ พยายามให้เป็นสนามเล่นของ talent ทั่วโลกอ่ะ ให้มาเล่นด้วยกัน
อืม
นะครับ integrate knowledge ด้วยกัน
ครับ Talent แบบไหนบ้างที่บ้านปูกำลังตามหาอยู่บ้างครับ
talent ที่เราตามหาครับ อันแรกเลยก็คือเรื่องแนวคิด แนวคิดเปิดกว้างเป็นสากลไหม
ครับ
เพราะว่า ถ้าเป็นแนวคิดไม่ค่อยเปิดกว้างอ่ะเดี๋ยวสักพักคุณจะทำงานกับคนอื่นไม่ได้ ความเป็นสากลเนี่ยถ้าคำที่เป็นพิมพ์นิยมเขาเรียก diversity ใช่ไหมครับการเคารพความหลากหลายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนที่มีแนวคิด
ครับ
mindset เป็นสากลเนี่ยจะไม่ตัดสินใครจากความชอบส่วนตัว
อืมครับ
คืออย่างเช่นเราก็มีวิถีไทยของเราใช่ไหมครับ
อืม
แต่เวลาเราไปเจอวิถีเวียดนามอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ควรจะไปบอกว่าวิถีเวียดนามไม่โอเคคนที่มี diversity mindset เนี่ยเขาจะมองว่าวิถีเวียดนามเนี่ยดีตรงไหน
ครับ
ไม่ใช่มองว่าไม่เหมือนกับเรายังไง อันถัดมาก็คือว่าพี่คิดว่าเขาต้องมีความเรียกว่า adaptive ครับความสามารถในการปรับตัวนะครับ เราพูดเรื่อง IQ EQ ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันมี CQ AQ
อืม
CQ คือ cultural intelligence ใช่ไหมครับ AQ คือ adaptability intelligence สองอันนี้พี่ว่าสำคัญมาก และสิ่งที่สำคัญนะครับ เหมือนที่พี่บอกนะครับ บ้านปูในคนไทย 9%เราอยากมองหาเด็กไทยที่พร้อมทำงานต่างประเทศ เพราะว่าบ้านปูคืออยู่ใน 9 ประเทศใช่ไหมครับ
ครับ
เราอยากจะสร้าง ไทย global leader รุ่นถัดไป
แล้วพอเราทำงานในระดับสากลบ้านปูเราไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้วเราเป็นระดับสากลเขาเนี่ยครับวิธีการบริหารงาน ไม่ว่าจะเป็นทั้งของพี่วิทย์เองหรือว่าทีมอื่นๆครับเรามีวิธีการบริหารงานยังไงบ้างครับ
ก็ขอเริ่มจากของฟังก์ชันที่พี่ lead ก่อนนะครับ
ครับ
เรื่อง HR ตะกี้อาจจะเกริ่นไปเบื้องต้นว่าเรา
ครับ
decentralize
อืม
นะครับ การที่จะดูแลคนต่างประเทศให้ได้ดีครับ ความหมายคือดูแลได้ดีเนี่ยนิยามพี่คือดูแลโดยเข้าใจ
อืม
รู้ว่าค่านิยมเขาเป็นยังไง
อืม
รู้ว่าความสามารถเขาเป็นยังไง แล้วเขาจะภูมิใจได้ในรูปแบบไหนที่อยู่กับเราเนี่ย
ครับ
แต่ละประเทศเขามี HR ทีมเขาเอง
อืม
นะครับ ที่จะคอยช่วยเราดูแลพนักงานแต่หน้าที่เราก็คือว่าในกลุ่ม
อืม
HR ด้วยกันเนี่ยต้องมาอะไรกัน แล้วการอะไรกันเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเรื่องนี้คุณต้องทำตาม แต่เป็นการอะไรโอกาสในการดูแลพนักงาน
ครับ
เพราะว่าบางอย่างเนี่ยบ้านปูอยู่มา 40 ปีครับ วิธีพัฒนาผู้บริหารนะเราอาจจะมีแนวคิดรูปแบบหรือกระทั่งโปรแกรม
ครับ
ที่ประเทศอื่นนะไม่ต้องไปคิด
อืม
มาใช้ของเราเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง
อืม
alignment กัน
ครับ
นะครับ หรือว่าการที่เชื่อมโยงถ้าให้เข้าใจว่ากลยุทธ์ขององค์กรเป็นยังไง เราก็ต้องอะไรเรื่องความเข้าใจตรงนี้
ครับ
โอกาสที่น้องๆที่ไม่ใช่คนไทย จะได้มาเติบโตในบ้านปูเนี่ย มีโอกาสอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราควรที่จะให้ทุกประเทศเนี่ยรู้นะครับอย่างเช่นคนหนึ่งนะครับเก่งมากเลยครับเป็นคนมองโกเลีย
อืม
ชื่อแชทแมนนะครับเขาเป็นคนเก่งจริงพี่ยอมรับเลย พอเราดูแลแชทแมนตามที่คนมองโกเลียนควรได้รับการดูแลเนี่ย
ครับ
ตอนนี้แชทแมนเป็น head ของ Digital Capability Center ที่ออสเตรเลียนะครับ
อืม
ครับเจอนี่เขาก็มาพักที่บ้านปูไทยพักหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ความสามารถเขาทำงาน international ได้
อืม
เราอยากให้โมเดลของ HR ของเราอะหาคนพวกนี้ได้เจอหรือในทำนองเดียวกันมีน้องคนหนึ่งชื่อแอร์พรเทพเนี่ยครับ
อืม ครับ
เขาเป็นเด็กไทยอะแต่ตอนนี้เป็นคล้ายๆ CFO ของบริษัทแก๊สในอเมริกา
อืม
เราก็อยากจะหาเด็กไทยที่ทำงานกับคนอเมริกันได้ไปแล้วคนอเมริกันยอมรับใช่ไหมครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งเรามีวิศวกร
อืมอืม
AI นะครับผู้หญิงชาวอินเดียน เราเจอเขาที่ลอนดอน
ครับ
นะครับให้เขาทำโปรเจกต์ AI ให้เราที่ออสเตรเลีย แต่ base ที่เมืองไทย เราอยากให้มีแบบนี้เยอะๆใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะทำให้บ้านปูมีความเป็นสากลผ่านตัวพนักงานของเรา ส่วนอีกแนวหนึ่งถ้าเป็นเรื่องบริหารธุรกิจนะครับ หนึ่งเลยเราต้องเคารพ regulation ของประเทศนั้น
อืมสำคัญ
เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ย regulation ไม่เหมือนกันนะครับสองเราต้องเคารพความเป็น
ไม่เหมือน
legal entity ครับบางบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทจดทะเบียน
อืม
เราก็ต้องเข้าใจดูแลเขาแบบหนึ่ง บางบริษัทเป็นบริษัทจำกัด
ครับ
ใช่ไหมครับ ก็แบบหนึ่ง บางบริษัทเป็น joint venture เพราะฉะนั้น ข้อ2เนี่ยเราต้องเข้าใจบริบทด้านกฎหมาย
อืม
การเมืองการปกครองและสังคม
อืม
ของประเทศนั้นนะครับ
อืม
เราถึงจะสามารถมีบริษัทที่มันทำงานกันแล้วช่วยกันเสริมกัน
อืม
ไม่งั้นมันจะทำงานกันแล้วมีแต่ไม่เข้าใจกัน
อืมอืม
นะครับ เรามีทั้งหมด 20 nationalities ครับ 20 plus ด้วย
แล้วอย่างนี้เราทำยังไงบ้างครับพี่วิทย์ที่ให้ทั้งหมดเราเป็นหนึ่งเดียวเป็น
ครับ
one team กันได้ทั้งหมด
culture เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ culture จริงๆ ถ้าไม่ได้พูดแค่คำสวยๆ นะครับ culture จริงๆ มันคือ way of working living ใช่ไหมครับ
อืม
doing things together นะครับ เพราะฉะนั้น culture เนี่ยมันจะเป็นจุดที่หล่อหลอมกัน
อืม
นะครับ แล้วจริงๆ เราก็เคารพ diversity นะครับ
อืม
อย่างเรามีบ้านปูฮาร์ดใช่ไหมครับ เป็น core ในไทย
บ้านปูหาดมันคืออะไรครับ
ครับ บ้านปูฮาร์ดคือวิธีที่เราทำให้ culture เราจับต้องได้
อืม
เพราะว่าบริษัทมันอยู่มา 40 ปีใช่ไหมครับ จริงๆ มันมีเหตุและผลแค่อยู่ยั้งยืนยง 40 ปี
อืม
ไอ้ 40 ปีเนี่ยมันก็decode ออกมานะครับ decode ออกมาเป็น
ครับ
10 behavior นะครับ3 pillar 3 pillar ก็คือเรื่อง
ครับ
passionate รักในสิ่งที่ทำใช่ไหมครับ เรื่อง committed นะครับ
ครับ
commit ตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม
แล้วก็เรื่อง innovative นะครับคืออยู่ต้องพัฒนาเสมอ
อืม
อันนี้คือ 3 pillar หลักนะครับ
อืม
ภายในก็มี 10 behavior 10 behavior นี่ก็decode
อืม
มาจาก way ที่คนส่วนใหญ่ในบ้านปูเขา ปฏิบัติกัน แต่เรา build culture แบบ bottom up นะครับ ให้พนักงานเขาเข้าใจและย่อยมันเองครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ imagine ตามก็ได้ครับ ถ้าพี่เดินมาบอกว่านี่มันช่างดีแสนดีนะ
อืม
จงทำตาม ก็รักษามารยาทก็ครับพี่แต่ไม่ทำ
ครับ อืมใช่
<laughs> แต่ว่าถ้าให้เขาแบบว่า เข้าใจมัน อ๋อผม resonate
อืม
หรือผมรู้สึก relate ตัวเองกับ behavior นี้ได้
ครับ ครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นละ
อืม
ที่ดี แม้ว่าเขาจะ relate ได้1 behavior ก็ตาม ไม่เป็นไร
อืม แล้ว DNA ชาวบ้านปูครับทั้งหมด DNA ของเราคืออะไรบ้างครับ
จริงๆ ถ้าเกิดย่อยมาในแง่ของจุดที่เป็นโดดเด่นหลักเลยใช่ไหมครับ อันแรกก็คือ resiliency มันมีปัญหาตลอดอยู่แล้ว
อืม
นะครับ เราก็ผ่านมาทุก crisis ใช่ไหมครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งคือ adventurous mind นะครับ เราจะเห็นใน CEO 3 ท่านเลย
อืม
CEO ท่านแรกนี่คือคุณชนินเนี่ยครับ เวลามี crisis ต้มยำกุ้งก็ไปอินโดนีเซีย
อืม
Hamburger crisis ก็ไปออสเตรเลีย คนผจญภัยอ่ะนักผจญภัย
อืม
adventurous ใช่ไหมครับ
ครับ
มาถึง CEO ท่านที่ 2 คุณสมฤดีเนี่ย แก เริ่มงานที่บ้านปูในฐานะ reception นะ
ครับ
แล้วก็แบบ work her way up อ่ะจนเป็น CEO อ่ะ เนี่ยคือถ้าไม่มี adventurous mind เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ faith ศรัทธา
อืม
นะครับ แล้วก็ diversity
อืม
บริษัทไทยเมืองพุทธเนี่ยไม่ได้จำเป็นเลย
อืม
นะครับ มีสุภาพสตรีมุสลิมก็เป็นผู้นำเราได้นะครับ คราวนี้มาถึง CEO ท่านปัจจุบันคุณซีนนท์เนี่ยก็จะตั้งคำถามเลย ทำไมต้องมีบ้านปูวันนี้พี่วิทย์เขาบอกว่าเนี่ยพี่มันมีความท้าทายอยู่ 3 อย่างในโลกพลังงาน อันที่ 1ทำยังไงให้พลังงานมันสะอาด อันที่ 2ทำยังไงให้พลังงานมันราคาเข้าถึงได้ อันที่ 3ทำยังไงให้ตัวพลังงานเนี่ยมันทำให้เกิด growth เพราะฉะนั้นพลังงานสะอาด พลังงานที่เรียกว่าทุกคนเข้าถึงได้เนี่ย จริงๆอ่ะมันขัดแย้งกัน เป็นวัตถุประสงค์ที่ขัดแย้งใช่ไหมครับเราก็รู้ว่า ตัว solar farm wind farm อ่ะต้นทุนแพง
อืม ใช่ใช่ใช่
เมื่อเทียบกับถ่านหินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราเรียกมันว่า energy trilemma เนี่ยครับ
อืม
นะครับ ก็คือแต่บ้านปูควรจะอยู่เพื่อจัดการใน trilemma นี้
อืม
ไอ้ความคิดที่จะ challenge ในเรื่องที่มันขัดแย้งกันเองนี่แหละ มันก็คือ DNA ที่ส่งต่อมา คุณซีนนท์ก็มี adventurous mind
อืม
นะครับที่อยากจะ challenge ตรงนี้
อืม
นะครับ
บ้านปูมีวิธีการทำสักเรื่องที่พูดเนี่ยครับให้เข้าถึงทั้งในเชิงของอุตสาหกรรมเองก็ดีหรือว่าคนปกติทั่วไปยังไงบ้างครับ
ครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับ ที่เราไปสั่งกาแฟกันใช่ไหมครับ
อืมครับ
อันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่ทำให้คนเข้าถึงพลังงานสะอาด แล้วก็ move me อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นตัวอย่างใกล้ตัวว่าคุณเดินทางประจำวันเนี่ยใช่ไหมครับคุณก็เป็น
ครับ อืม
net zero citizen ได้นะครับ
อืม
ถ้าความเห็นพี่ส่วนตัวนะครับ
อืม
ทำให้คนเข้าถึงได้จ
อืมคัรับ
บต้องได้อะ
อืม
จะทำให้คนรู้ว่าตัวเองมีความสำคัญกับโลก อันแรกถ้าสรุปเรื่อง DNA หนึ่งคือ resiliency
อืม
adventurous มี faith นะครับ มีศรัทธา
อืม
แล้วก็ใส่ใจในการ contribute ให้ society
ครับ
เนี่ยคือ DNA คนบ้านปู
อืม
นะครับ
แบบมีเมื่อกี้มีน้องๆถามว่าอยากรู้จังเลยค่ะว่าสวัสดิการของบ้านปูเรามีอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วสวัสดิการบ้านปูเนี่ยดีไซน์โดยที่ co-create กับ employee นะครับ เราอย่าไปคิดแทนเขาไง
อืม
ถ้าเขาต้องการอะไรเขาจะมีคณะกรรมการมาบอกเรา
ครับ
นะครับ แต่สิ่งสำคัญคือมัน flexible อย่างประกันสุขภาพเนี่ยเราก็มีแผนที่เป็น flexible benefit นะครับ น้องก็เลือกไปตามที่ น้อง คิดว่าสัมพันธ์กับ
ชีวิตของเราไลฟ์สไตล์ของเรา
ชีวิตสุขภาพเรา เพราะว่าบางคนนะครับเขาแข็งแรงใช่ไหมครับออกกำลังกายตลอด
อืม
เขาแทบไม่ได้ใช้ OPD IPD
อืม
เขาอาจจะใช้แผนที่เป็น dental focus ก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเรามีงบประมาณที่เรียกว่าเป็น flexible benefit นะครับให้พนักงานทุกคนปีละ12,000นะครับ
อืม
ไปใช้อะไรก็ได้นะครับ ขอสองอย่าง อย่าผิดกฎหมายและอย่าขัดหลักศาสนา
อืม
<laughs> นอกจากนั้นคือ flexible จริงๆครับ
อืมใช้ได้เลย
ไปใช้อะไรก็ได้ แล้วก็เราเรียกว่าเป็น hybrid workplace
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญนะครับคอนเซปต์เราเนี่ยไม่ใช่ work from home ไม่ใช่อะไรนะครับคอนเซปต์เราคือ pick the place you work the best เลือกสถานที่ที่คุณจะทำงานได้ดีที่สุด
อืม อืม
นะครับบางคนเนี่ยอยู่ในคอนโดมิเนียมขนาดไม่ใหญ่ก็เขาเพิ่งสร้างครอบครัวใช่ไหมครับ
ครับ อืม
มีลูกมีภรรยา work from home อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดนะ
อืมครับ
<laughs> ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น pick the place you work the best
อืม
นะครับแล้ว 3 วันต่อสัปดาห์ที่ต้องเข้าออฟฟิศครับ เราไม่ได้กำหนดด้วยว่าต้องเป็นวันไหน
อืม
คุณไปวางแผนงานกับหัวหน้างานเอง
กับทีม
มันเข้ามาออฟฟิศมันต้องมีความหมายกับพนักงาน นะครับไม่ใช่สักแต่ว่าแบบคุณต้องเข้ามานะครับ
อืม มา
เราอยู่กรุงเทพครับ เข้ามามันก็ฝ่ารถติดอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาในออฟฟิศมันควรจะเข้ามาอย่างมีความหมายครับ
อืมครับ อืมความเข้มข้นตั้งแต่ CEO ท่านแรกครับจนถึงปัจจุบันครับ
ครับ ครับ
อะไรคือสิ่งที่เราสามารถถอดออกมาได้แล้วไม่ว่าจะผ่านไปกี่ท่าน CEO นี่แหละมันคือพินของเราว่านี่คือชาวบ้านปู
พี่ว่าตั้งแต่จุดกำเนิดนะครับ
อืม
ที่มาของชื่อเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของอะไรเสมอนะครับ ถ้าเราคิดเรื่องนี้ครับเราเป็นส่วนหนึ่งอะไรเสมอเนี่ยเราจะสามารถทำสิ่งที่เรียกว่าใหญ่เกินตัวได้ อันที่สองนะครับคนเราเติบโตจากปัญหานะครับบ้านปูเนี่ยทุกครั้งที่เจอ challenge เนี่ยมันเหมือนเป็นบุคคลที่โตขึ้น นะครับความสำเร็จความสุขมันให้กำลังใจให้พลังงานแต่จริงๆปัญหาต่างหากที่ทำให้เรา
อืม
mature ขึ้น
อืม
เติบโตขึ้น เรื่องที่3ก็คือ faith ครับ faith ก็คือศรัทธาไม่ใช่เฉพาะความสามารถตัวเอง
อืม
แต่ energy เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ไม่สามารถทำคนเดียวได้
อืม
นะครับถ้ามี faith ในทีมนะครับมี faith ใน culture way ที่เราทำด้วยกันนะครับ
ครับ
ถ้า 3 เรื่องเนี้ยพี่คิดว่ามันเป็นหลักพิง ที่จะทำให้องค์กรอยู่รอด
อืม ผมรู้สึกว่าคนหนึ่งคนเราจะสามารถเรียนรู้กับมันจนให้มันประสบความสำเร็จได้ถ้าเรามี passion มากพอเราศรัทธามากพอแล้วเราลงมือทำมันจริงๆวันที่เรา happy เหมือนที่พี่พีพูดครับเราอาจจะมีความสุขกับมันมากเลยดีใจที่มันเห็นมันสำเร็จผมว่าจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
happy มันคือกำไรและรางวัลจริงๆสิ่งที่
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เราทำและเราลงมือทำไม่ว่าจะผ่านจุดวิกฤตผ่านจุดที่เราต้องล้มเหลวหรือผ่านจุดอะไรเงี้ยผมว่าเนี่ยมันคือการสร้างรากฐานให้บ้านปูแล้วก็ผู้บริหารแต่ละ generation นะครับแข็งแรงแล้วก็สามารถแบบไปข้างหน้า
ใช่ใช่ครับเรามักจะมองปัญหา negative หมดใช่ไหมทุกคนวิ่งหนีปัญหาแต่จริงๆปัญหาคือ
อืม อืม
blessing in disguise คือคำอวยพรปลอมตัวมา
อืม อื
<laughs> ปลอมตัวมาเป็นปัญหาแต่จริงๆมันคือพร
ใช่ ใช่
นะครับ
ใช่เมื่อกี้ครับเราพูดถึงเรื่องของความภูมิใจในองค์กรกันแบบเยอะมากเพราะว่าขนาดผมเป็นคนไทยที่รู้จักบ้านปูประมาณสัก
ครับ ครับ ครับ
5% เท่าที่ผมรู้จักมาเพราะตอนนี้ผมรู้สึกแบบโหเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนอกจากความภาคภูมิใจในองค์กรแล้วครับในมุมของพี่วิทย์เองครับ
ครับ
อะไรคือความภาคภูมิใจของความเป็น HR ของพี่วิทย์ครับ
อ๋อครับจริงๆความภาคภูมิใจของทีมพี่เนี่ย คือการที่เราสามารถช่วยให้พนักงานและผู้บริหารประสบความสำเร็จนะครับ คือเราเป็น enabler นะครับโดย nature ใช่ไหมครับเราไม่ได้เป็นคนกำกับกฎเกณฑ์อะไรนะครับเรามีหน้าที่ facilitate ให้คนเติบโต enabler ให้เขาทำงานได้สะดวกนะครับแล้วก็สร้างโอกาสให้เขาได้มีโอกาสเปลี่ยนหน้างานเจริญเติบโตไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพนักงานในบ้านปูเนี่ยที่เป็นคนเก่งคนดีเจริญเติบโตผู้บริหารรุ่นใหม่ๆประสบความสำเร็จนะครับอันนั้นคือความภูมิใจของเรา
ถ้า journey ของเราตลอด
ครับ
40 ปีของบ้านปูครับเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มหนึ่งแก้วจะเปรียบเป็นอะไรได้บ้างครับพี่วิทย์
อ๋อมันน่าจะเป็นไวน์บอร์โดนะ
ว้าว
เพราะว่าอย่างนี้ครับคือไวน์บอร์โดเนี่ยมันเป็นไวน์โลกเก่าคือไวน์โลกเก่าเนี่ยเวลา winemaker เขาทำเนี่ยเขาเคารพเขาเรียกว่า microclimate นะครับเขาไม่ได้ใช้อะไรไป
ครับ
เปลี่ยนแปลงมาเลยนะครับ
อืม
ผืนดินก็ผืนดินแบบนี้ทำมาเพื่อทานกับอาหารอันนี้
อืม
climate ก็เป็นแบบนี้เขาพยายามทำสิ่งที่
อืม
พื้นที่ที่เขาอยู่ให้มันเป็น best product
อืม
นะครับแล้วก็ไวน์บอร์โดทุกคนก็จะรู้ว่าครับมันเอชได้เป็น100 ปี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น บ้านปูก็เหมือนคนทำไวน์ที่คิดมาดีแล้ว
อืม
คิดมาในการทำไวน์ที่ให้คน enjoy ไปกว่า100 ปีสิ่งที่สำคัญคือคนทำไวน์ที่เก่งอ่ะเขารู้ลึกซึ้งอ่ะรู้ซึ้งรู้จริง
อืม
มันถึงสามารถทำไวน์ที่เรียกว่าขายได้ราคาแพง
อืม
แล้วก็อยู่เป็น100 ปีได้ครับ
โหเท่มากเลยครับวันนี้แบบว่าได้คุยกับ
ครับ
พี่วิทย์รู้สึกว่าผมภูมิใจกับบ้านปูมากๆที่เราสามารถเติบโตแบบยั่งยืนด้วยนะครับไม่ใช่เติบโตแบบ
ครับ ครับครับ
ก็โตก็มีเงินทุนในการแบบมีบริษัทเยอะๆแต่ว่าเราเติบโตแบบยั่งยืนรู้ว่าจุดไหนในประเทศไหนเราสามารถลงทุนและเพื่อให้เกิดสิ่งที่มันดีที่สุดต่อประเทศเขา
ครับ
คนในองค์กรเขาและก็บริษัทของเรามันก็เป็นทุกปาร์ตี้ที่มันได้สิ่งที่มัน win กันไปทั้งหมดเลยวันนี้แบบประทับใจมากครับผมเองผมฟังผมยังภูมิใจเลยว่า
ครับ
บ้านปูเป็นบริษัทไทยที่เติบโตใน 9 ประเทศที่เราพูดไปตอนต้นนะครับแล้วก็ยังมีคนไทยและคน global ที่สามารถเข้ามาจอยในนี้มากกว่า 20 กว่าประเทศที่อยู่ในนี้และเป็นอีกหนึ่งบริษัทพลังงานที่ผมว่าในอนาคตเราอาจจะมีอีกหลายเรื่องที่เราจะ
ครับ ครับ
มาพูดคุยกันใหม่แล้วว่าเราจะมีเรื่องอื่นๆที่น่าจับตามองเพราะว่าเรื่องของพลังงานสะอาดครับมันไม่ใช่เรื่องของแค่บ้านปูหรือเรื่องของฉันเรื่องของเธอแต่มันคือเรื่องของพวกเราทุกคนที่เราจะมาช่วยกันทำให้
อ่าใช่ใช่ ครับ
ให้มันยั่งยืนมากขึ้นทั้งในตัวของพวกเราและรุ่นลูกรุ่นหลานเราต่อไป
ใช่ครับใช่
ได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่วิทย์มากๆนะคร
ครับขอบคุณเช่นกันครับสัวัสดีครับ
บ โอเคครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือว่าใครไปใช้บริการบ้านปู Next นะครับที่จามจุรีสแควร์สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับสำหรับวันนี้ Drink with the Boss นะครับเติ้ลและก็พี่วิทย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ